แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ
วันเกิดแม่นะครับเมื่อวานที่แรกว่าจะกลับไปแหละแต่ว่าแม่ว่าไม่ต้องกลับหรอกฉันมาเอง เราดูทรงแล้วครับเราก็เลยถามว่า แม่วันเกิดอยากได้อะไร ก็ไม่ได้อยากได้อะไรหรอก แต่หน้าปากซอยเนี่ยมันมีร้านทำประตูอยู่อยากได้ประตูใหม่ เอานี่ขนาดไม่อยากได้อะไรแล้วเนี่ยแม่ ก็มันอยากอยากได้เฉยๆตัวนั้นแต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ผมก็เลยจัดประตูใหม่ให้คุณยายเบนไป
ไม่มีวันจะเปลี่ยนหัวใจ ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอ คำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอ เมื่อชะตาชีวิตที่ขีดให้เราพบ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
เธอได้คบกับเธอจะอวดแฟนทุกวัน ตอนนี้ฉันหยุดความคิดไม่ได้แล้ว จะไปเลือกชุดแต่งงานดูแหวนกูสักทีวันวาเลนไทน์ปีนี้ไปเที่ยวที่ไหนดีคงต้อง